สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสุภูสุคน เอฟ ซี ช่างเล็กไซเบอร์ซีออโต้ผมรถยนต์หาดีบางเขนเนาะมื้อนี้ช่างเล็กสิพา เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมมาเบิง หุ้มเบาะหนังของ Honda City ตัวนี้เป็นงานลอกของเดิมออกเราเย็บใส่ใหม่เลยนะครับจะสวยจะงามแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับลูกค้า Honda City ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม วันนี้มาทำหุ้มเบาะหนังกับทางช่างเล็กนะครับผม ลูกค้าเลือกหนังเป็นสีเบจนะครับเพราะว่าภายในเดิมๆของ City ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับผม ลูกค้าก็มาเลือกทำเป็นแบบ สีเดียวกันกับในรถต้องการเดิมๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเบาะ หนังเบาะผ้าแตกขาดหรือว่าเบาะผ้าเบื่อฝุ่นมันเยอะนะครับอยากจะทำเบาะหนังทางช่างเล็กมีให้ลูกค้าเลือกสองแบบก็คือแบบสวมทับกับลอกของเก่าออกนะครับลอกของเก่าออกก็จะเป็นเหมือนคันนี้ทุกอย่างนะครับของเราเป็นสเปคโชว์รูมนะครับลูกค้าเป็นสเปคโชว์รูมงามอีหลีพี่น้องลองเบิ่งได้นะครับ บ่งามช่างเล็กบ่เห็ดเนาะ ตัวนั่งตัวพิงนะครับเหมือนกันหมดนะครับเข้าร่องนะครับเดินลายเดิมแบบเดิมทุกอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองอยากจะทำเบาะหนังอยู่นะครับก็แวะเวียนเข้ามาหาช่างเล็กได้หน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทรา นะครับ ขับรถเข้ามาในห้างแล้วก็เดินเข้าไปหาช่างเล็กในร้านได้เลยนะครับตะเข็บรอยเย็บนะครับผม เก็บให้เรียบร้อยสวยงามแน่นอนครับเพราะว่าของผมของทางช่างเล็กเป็นสเปคโชว์รูมเนาะนะครับก็คือสเปคโชว์รูมคืออะไรก็คือว่าเวลาเราไปซื้อรถป้ายแดงนะครับ แล้วเบาะเดิมมันเป็นผ้าแล้วเราอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับก็จะเป็นสเปคนี้เลยนะครับสั่งซื้อช่วงนี้นะครับทางช่างเล็กแถมฟรีครับแผงข้างประตูนะครับให้เลยสี่บานนะครับแผงข้างประตูตรงนี้นะครับทำให้ใหม่เลยสี่บานนะครับเอาแบบสวยๆเอาแบบเนียนๆเลยนะครับเอาแบบสวยๆเอาแบบเนียนๆงามอีหลีพี่น้องผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเนาะเห็นไหมแผงข้างประตูสวยมากเลยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อย นะครับ เห็นนะฮะตะเข็บรอยล่องโอ้งามครับ เนี่ยทีมช่างก็กำลังเก็บงานให้ลูกค้าอยู่นะครับสวยไม่สวยนะครับลูกค้าพิจารณาดูได้นะครับของเราเป็นสเปคโชว์รูมมีให้เลือกหลายสีหลายแบบนะครับมีทั้งแบบลวดลายแบบสวยๆหรือว่าจะเอาเป็นแบบที่ว่าสเปคเดิมของรถ นะครับ ทางช่างเล็กก็มีให้ลูกค้าด้านเบาะหลังนะครับ คือบางทีการทำงานเนี่ยนะลูกค้าบางที งานสวมทับเนี่ยมันก็จะมีตรงที่ว่าตรงพิงตรงนี้เนาะลูกค้าเนาะตรงพิงตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นงานสวมทับมันก็จะโป่งๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้เย็บเข้าไปกับเบาะนะครับไม่ได้เย็บเข้าไปกับฟองน้ำแต่ถ้าเป็นงานลอกเนี่ยอันนี้ช่างเล็กจะบอกว่าเป็นงานลอกแล้วกันเนาะ มันก็จะเข้าตามร่องตามซอกตามมุมทุกอย่างนะฮะสวยงามมากนะครับหนังที่ใช้เราก็ใช้เป็นหนัง พี วี ซี ญี่ปุ่นให้ความนุ่มนะครับทนแล้วก็นุ่มนะครับลูกค้า สำหรับ Honda City ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามานะครับผมนะฮะรถไม่ต้องเอามาจอดให้ช่างเล็กนะ ไม่ต้องมาจอด สามสี่ วันไม่ต้องครับนะฮะเปิดบิลสั่งซื้อรอรอประมาณไม่เกิน สาม วันลูกค้าก็เอารถเข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับใช้เวลาติดตั้งก็แล้วแต่รุ่นรถบางคันก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับผมหัวหมอนครับ นะครับ ด้านหลังนะครับกระเป๋าเราทำให้สองฝั่งเลยนะลูกค้ากระเป๋าเก็บของหลังเบาะเราทำให้ซ้ายขวาเลยนะงามบ่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจแวะมานะครับของทางช่างเล็กเป็นสเปคโชว์รูมนะครับ คุณกล้าจ่ายเราก็กล้าที่จะทำงานดีๆสวยๆให้ว่าสั่นวะเนาะพี่น้อง ผู้ใดมากมากครับ รับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่างเล็กด้วยนะครับผมอยากได้งานดีมีคุณภาพต้องช่างเล็กเท่านั้นคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ